พระอาจารย์ ปลอดภัย พระคัมภีร์ก็หายห่วง สิ่งเดียวที่ข้าต้องการคือชีวิตในหุบเขานั่น เป็นอิสระจากเจ้า และสิ่งที่เจ้าเรียกว่าความดีงาม เจ้าพวกเบื้องบนไม่ไว้ใจข้า ข้าเข้าใจ แล้วพวกนั้นก็ส่งเจ้ากับไอ้พวกหัวทึบนี่มาข่มขู่ข้าขอให้ข้ายอมกลับไปรับใช้ <laughs> อันนั้นข้าก็พอเข้าใจ แต่ไอ้ที่ข้าไม่เข้าใจ คือเจ้ามาฆ่าลูกหลานของข้าทำไม เจ้าหมาโง่ ถอยออกมาก่อน จงจำเอาไว้ เจ้านั่นไม่ใช่วานอนธรรมดา แต่มันคือวานอนแห่งสวรรค์ วานอนที่เคยถูกยกย่องให้เป็นดังพระพุทธองค์ นอกจากข้า ก็ไม่มีใครอื่นที่จะไปท้าประลอง ฟังนะเจ้าลิง ข้าไม่มีนิสัยที่จะชอบสู้กับคนที่ข้าเคยเอาชนะมาก่อน ข้าขอเสนอแบบนี้แล้วกัน ถ้าเจ้าแพ้ ข้าจะพาเจ้าไปราชสำนักสวรรค์ พวกเขาจะมาที่นี่และจัดการหุบเขาของเจ้า แต่ถ้าข้าแพ้ ข้าก็ต้องแก้แค้นอย่างแน่นอน พวกนั้นจะช่วยจัดการหุบเขาของเจ้าให้ราบเป็นหน้ากลอง ฮ่า มันน่าเศร้านะว่าไหม เจ้าก็เป็นหนึ่งในพวกเรา ไม่เห็นจะต้องใช้ความรุนแรงกันเลย แค่คุกเข่าแล้วยอมรับความผิดดู แล้วพวกเราจะทำเป็นลืมเรื่องนี้ ไม่ดีเหรอ หลายปีที่ผ่านมา ยกเว้นไอ้หมูตัวนั้น เจ้าคือคนที่ไล่เรื่องขี้โม้ได้เข้าหูที่สุดแล้ว ดี ข้าจะสนุกขึ้นมาแล้ว พอพูดถึงเรื่องความสนุก มันก็คงสนุกถ้าข้าจะควักลูกตาอีกดวงของเจ้ามากินเล่นเป็นขนม และเจ้าก็เก็บอีกสองข้างไว้ตามเดิม เพราะข้าไม่อยากให้เจ้าพลาด ตอนที่ข้าขึ้นไปเชือดไอ้พวกเวรในราชสำนักทีละคน ทั้งไอ้พวกบนดิน ทั้งไอ้พวกบนฟ้า แล้วก็ไอ้หมาขนดำของแกนั่นด้วย ด่าหน้ากันเข้ามาให้หมด พวกแกทุกคนนั่นแหละ